ห้อยพี่น้องเฮาเห็นนั่นรูปนำ ตัวนี้เอาไปไว้ทางไหนดี บ่พี่น้องเห็นบ่ มันมืดก็มืดเนาะ ไปอยู่ทางพุ้นก็มืด ให้พี่น้องเฮาเห็นนำงามๆ นั่นเด้ งามๆ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องเฮาเห็นนำ อยากให้พี่น้องเฮาเห็นนำ โอ้ย เห็นบ่เนาะ ก็เห็นพระซะละ เห็นแนวอยากแนวกินนำบ่เนาะ เห็นแนวอยากแนวกินนำบ่เนาะพี่น้อง ไปทางพุ้นก็ไฟมืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย บ่เห็นอีกแล้ว โอ้ย บ่เห็นพี่น้อง บ่เห็น หมุนเป็นบักข่างเลยบัดนี้ สวัสดีค่ะ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง หมุนปานบักข่างเลยบัดนี้เนาะ เห็นนำบ่เนาะบัดนี้เนาะ อยากให้พี่น้องเฮาเห็นนำ หมุนปานบักข่างเลย บ่ได้เห็นก็เห็นตุ๊กตาตุ๊กตูน เอฟซีเคนพนมไพร <laughs> พอมีคนหลายนะ เคนได้มาก ข่อยหันหมุนปานบักข่างเลย ข่อยสิได้เฮ็ดเบิ่ง อาหารมีแต่แนวแซ่บๆ <laughs> ข่อยเลยเอาไปไว้พุ้นเด้อนี่ ปฏิทินเขาให้ข่อยมา โอ้ย หมุนก็บ่ได้ เขาสิเอาไว้ทางใดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ ปฏิทินเขาให้ข่อยมาเลยนี่ เห็นบ่น้อเนาะ ปฏิทินเขาให้ข่อยมางามๆ ข่อยเลยอยากให้เห็นนำแหม นายข่อยให้ข่อยมา ขอบคุณหลายๆ เด้อ น้าทิเคน ข่อยเฮ็ดเวียกก็เหี่ยย่อยแล้ว <laughs> ข่อยสิได้ไปอาบน้ำนี่แล้ว อาบน้ำแล้วข่อยจั่งค่อยสิได้มารีดผ้า อาบน้ำแล้วสิรีดผ้าจักหน่อยหั้นเด้ เตรียมสิรีดผ้า ผ้าหลายหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อวานนี่ข่อยบ่ได้รีด โอ้ย ยุงก็หลาย เพราะยุงกัดข่อยเบิดแล้ว ผ้าหลายหลาย ขอบคุณ 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้ย อันเขาแจ้งข่อยมาแล้วล่ะ น้าทิเคน วันที่ 21 นี่ล่ะข่อยได้เงิน ข่อยได้อัน 107 เหรียญ 31 อันเซนต์ 107 เหรียญ 31 เซนต์ อาจสิได้ส่ำนั้นล่ะ เขาแจ้งเข้ามา หวัดดีค่ะ คุณเวนิส ขอบคุณหลายๆ เด้อ เลิฟหนึ่งว่าซั่น ขอบคุณหลายๆ เด้อ เลิฟหนึ่ง อันมื้อกี้นี่ ช่องนั่นข่อยก็หมุนปานลูกข่างเลย จักเป็นหยังจั่งค่อยหมุน เสื้อผ้าหลาย ข้อยสิได้รีดให้เขาบ่ตายยังๆ หั้นนะ เสื้อผ้าหลายคัก แต่ว่าสิไปอาบน้ำก่อนค่อยมารีด บ่ซั้นข้อยสิร้อน ข้อยสิรีดบ่แล้ว ข้อยสิเซาก่อน คันข้อยร้อนมาข้อยหายใจบ่อิ่ม ข้อยเซางาบๆ เลย อย่างน้อยต้องแล่นอาบน้ำให้มันแล้วซะก่อน ค่อยสิมาเฮ็ดต่อ เฮ็ดแล้วก็อาบน้ำอีก จั่งค่อยแล้วได้ ข้อยก็ได้ ข้อยร้อน ข้อยร้อนเป็นเป็น ขอบคุณเด้อ 3 ล้านดวงใจ ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ มาเป็นกำลังแรงใจให้ อันผู้ใดน้อเข้ามาว่า โอ้ย คือเงียบแท้พะนะ เงียบแล้วบ่มี <laughs> คอมเมนต์ก็เงียบแล้ว แต่ว่าลงไลฟ์ก็มีคนเบิ่งให้อยู่ ตอนนั้นอยู่ในไลฟ์บ่มีคอมเมนต์เนาะ <laughs> มันก็เงียบตั๊ว บ่มีผู้ใดมาคอมเมนต์ให้แหม ก็เลยเงียบ แต่ว่าข้างนอกก็มีเขาเจ้าเบิ่งให้อยู่ดอก สวัสดีครับ FC เพิ่นสวัสดีเจ้าเด้อ น้าติดเคน น้าติดเคนย้านผิดกฎกติกา ลาวเฮ็ด FC ลาวมาตั๊ว ลาวเฮ็ด FC ลาวมา ข้อยละบ่มี FC ดอก ข้อยเอาบ้านจริงน่ะ ไปหม่องใดก็ได้ ไปคอมเมนต์ผู้ใดข้อยก็เอาแต่บ้านจริง ข้อยไปเบิดทั้งสามบ้าน ข้อยบ่ได้เอาบ้านอันนั้นไปจักเทื่อดอก เพราะว่าข้อยบ่มีบ้านสำรอง นอกจากข้อยซื้อโทรศัพท์ใหม่พู้นล่ะ ข้อยสิมีบ้านสำรอง ข้อยเลยบ่มีบ้านสำรองจักเทื่อ ก็จะเลยบ่ได้ไปเกิดเป็นตัวสำรอง <laughs> เลยบ่ได้เกิดมาเป็นตัวสำรอง <laughs> สิบ่ได้ร้องเพลงเกิดเป็นตัวสำรอง